สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วครับ กับรถแทรคเตอร์อิเซกิ สามสิบเก้าแรงม้านะครับ นี่เลยก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันทางช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับวันนี้เรานำเสนอกับอิเซกิสามสิบเก้าแรงนะครับผมก่อนตัวสี่สิบแรงนะครับตัวนี้จะมีสามสิบเก้าแรงเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดินหน้าคันล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆเป็นรถไล่นะครับ นี่เลยชั่วโมงการทำงานนะครับ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงนะครับใช้งานน้อย นี่เลย อิเซกิสามสิบเก้าแรง นี่สีสันเครื่องยนต์โอ้โหมันจะแน่นไปหน่อย จะดูค่อนข้างยากนะครับลูกค้า นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราถอดให้ดู อ่ะเยี่ยมเยี่ยม เห็นปะเนาะ นี่ แต่ก็สวยครับคันนี้ สามสิบเก้าแรง เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ นี่สีสันคันหน้า แวบแวบนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ ด้านท้ายนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนเล่มทะเบียนพร้อมนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทกับอิเซกิสามสิบเก้าแรงม้านะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ราคาประหยัดนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม ใบมีดขึ้นไวนะครับ ไอ้ยะ ระบบไฮดรอลิกนะครับ โอเค ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม โฟวินใช้งานได้นะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นระบบเกียร์เก้าเกียร์เดินหน้านะครับ ก็เกียร์หลักอยู่นี่นะครับ เดินหน้าสามเกียร์ ถอยหลังทั้งหมดสามเกียร์นะครับนี่ครับ เต่า กระต่ายหนึ่งกระต่ายสองนะครับ ก็เป็นเก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยนะครับผม สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับใบมีดเดินหน้าพร้อมผานพรวนกับอิเซกิ สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้า ราคาต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ